เจ้าผู้หญิงนะ อุ้ยสาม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 ตัว มีสามตัวพี่ เดี๋ยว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 ผมอยู่ข้างบนผมอยู่ข้างบนเอาตัวไหนก่อน อุ๊ยอุ๊ย โอ้
เอาเลยครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีชาว Last Island ทุกคนเลยนะครับ มาอยู่กับผม Bisket ที วี อ่า วันนี้เรามีภารกิจนะครับ จะไป counter raid ก็เป็นแก๊งคนไทยนะครับ ผมจะไปเคาน์เตอร์เขา ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ได้ได้ได้ตัวหนึ่งหลังต้นไม้นะ วิ่งมาข้างหลังก่อนมาหินก้อนหิน ตายเลย เดี๋ยวนะ สอง เชือกตัวไหนเชือกผู้ชายนะเชือกผู้หญิงนะ อุ้ยสาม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 ตัว มีสามตัวพี่ เดี๋ยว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  ผมอยู่ข้างบนผมอยู่ข้างบน เอาตัวไหนก่อน อุ๊ยอุ๊ย โอ้
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright.
จะแตก จะแตก โอ้โห เข้าในบ้านก่อนละ ปั๊มยาก่อน ดูแป๊บ ซ้าย อ๋อบนบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเจ้าของบ้าน อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวทำไม เดี๋ยวไปเก็บ ของนี้ของนี้ ผมไปเก็บของบนบ้านก่อน ปั๊มยาก่อนเป็นนึง เมื่อกี้เห็นไดนาไมต์ไปนึง ไปเก็บก่อน ปืนป้อมไม่ยิง มาพี่หนีหนี อุ้ยตายตายน้ำ <laughs> ไปเร็วหาพี่ ไม่มียาพี่ ไปก่อน ไปแล้ว ตายได้ตายได้ไงวะ
Two thousand years later.
ตรงนี้ตรงซุปเปอร์มาร์เก็ต
ตอนแรกผมคิดว่าพวกมันน่าจะไปหมดแล้ว แต่ผมกลับมาดูใหม่ โอ้โห แม่งสร้างบ้านเยอะเลยทีนี้ มันทำหอยิงผมเลย บินเครื่องร่อนไปหลอยหลังได้ของมาอีก ผมวิ่งอ้อมมาด้านหลังเออเจอแคมป์มันครับ แล้วก็ไปพังบ้านแคมป์มัน
แคมป์ แคมป์ไฮใครวะทีนี้ ตรงนี้พี่พี่แคมป์แคมป์มันตรงนี้ ตรงนี้ด้วยตรงนี้มีแคมป์บล็อกหายด้วยมีติเตียงเยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้ตัวเดี๋ยวเพิ่ง
ผมคุยกับพี่ผมว่าจะเอาไงดี พี่ผมตัดสินใจพังอันนี้มัน
ไม่เราเราเราตีมัน
แล้วก็ว่าจะไปดูข้างในว่ามีของอะไร
อ๋อตีอันนี้ <laughs> มีอะไรวะ ไม่มาหรอกมั้ง เดี๋ยวค่อยเคาน์เตอร์ทีหลังก็ได้อุ๊ย <laughs> ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังพังอันนี้ก่อนพังเตียงมันจะพังนี้ก่อน ค่อยเอาพร้อมกัน อุ๊ย หายแล้ว หุย คิวบีชุดชุดนึง หมดแล้วหมดแล้ว ไปแล้ว มันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว
เมื่อกี้ได้ยินอะไรไหม มันยิงบ้องมา
ต้นไม้เราเหรอ เฮ้ยมันเห็นมันเห็น เห็นเห็นเห็น อุ้ยมันยิงเรามันยิงเรา อุ้ย <laughs> ไปก่อนไปก่อน เราต้องอ้อม <laughs> เฮ้ยมันยิงเจ้าของบ้านน่ะ ได้ละ ไม่ไม่ไม่ ข้างล่างมันบินไม่ถึงอ่ะตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย ไปเรื่อยๆน่าจะเข้าเจ้าของบ้าน เอาแม่งเลยวะพี่ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนเลย <laughs> แต่มันยิงเราตาย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมบินดูก่อน มันมีตัวคุมข้างบนสองตัว แล้วก็ตัวระเบิดตัวนึง ไปก่อนไปก่อน มันอัพมันอัพ ข้างในข้างนอกเนี่ย เอาข้างใน โอ้โห เกือบตาย <laughs> คนแม่น เกือบแตก <laughs> เกือบแตกไปที บอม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  มาอยู่แล้วเกือบแตกโอ้โห ยิงพี่เหรอ กี่ตัวกี่ตัว โอ้โหผมไม่เห็นว่ะ
ผมคิดว่าผมต้องลอยตัวข้างบนให้ได้แล้วก็เอาลูกบ้องมันหนีนะ ผมก็เลยหาไอเดียเจ๋งๆก็คือให้พี่ผมไปล่อแล้วก็ผมจะสร้างไม้ด้านหลังแล้วก็บินขึ้นไปลอยตัวบน เดี๋ยวมาดูครับ
บินแล้ว ถึงถึงเสร็จกูแน่ <laughs> เดี๋ยวบ้องแล้ว โอ้บ้องโอ้โห โอ้โหร้อยเจ็ดสิบลูกฟ้า เฮ้ยยิงแล้ว ไม่ได้แดกหรอกพี่ครับ <laughs> ไปเร็วมาอยู่เร็ว <laughs>
แผนนี้สำเร็จครับตบมือให้กับ ไอ คิว สองร้อยผมด้วย
ไปแล้วพี่ ไปแล้ว กลับแล้ว <laughs> โอ้โหบองสองกระบอกไปแล้ว โอ้โหดู ลูกบองร้อยเจ็ดสิบ <laughs> เอาไปไว้ที่ไปไว้ที่อื่นเลย <laughs> กลับมาโอ้โห ตายโคตรเยอะ เดี๋ยวมันก็จะมาเล่นบ้านผม ผมคิดว่าน่าน่าจะมาเล่นนะครับ ผมขอสร้างบ้านก่อนดีกว่า สร้างข้างในดีกว่า นี่ แชมป์เดี๋ยวเราสร้างปิดตายไว้ก่อน
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่า
โอเคเราเราเรียนลูกบ้องแล้วโอเค
อย่าลืมแชร์ไปที่อื่นด้วย เพราะว่าคนดูน้อยมากเลย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็
ใช่
ผมขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันภายในคลิปหน้านะครับ
โอเคเลย
สวัสดีครับ
เอาวิวก่อน เอาใจเย็นๆ พี่ลูกนะลูกหนึ่ง ดูคนได้มันมา แปะบิ้วก่อน ได้วิวได้วิวได้ใจเย็นใจเย็น บ้านคนบ้านคน เรียบร้อย โอ้โหไดนาไมต์ไดนาไมต์หนึ่งร้อยลูก โอ้โหหินโคตรเยอะโอ้โหเหล็กก็เยอะ โอ้โห พี่เหล็ก กลับบ้านก่อนปะเหล็กเยอะว่ะ ยังโอ้โหสี่แถวอะเหล็ก ก็มาทำโอ้โหส่วนกลาง